วันนี้จะมารีวิว Bose soundbar ครับโซโล่5จากนิวซีแลนด์ใหม่ๆ สดๆนะครับ การแกะกล่องนะครับ ต้องพิถีพิถันหน่อยในการแกะกล่องนะครับ แบบนี้ครับแบบนี้แล้วมีอะไรอีกในกล่องมีอะไรอีกมีอะไรอีก มีสายเคเบิลให้นะครับ มีสายเคเบิลลักษณะเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้ต่อหูฟังนะครับแล้วต่อมาอีกกล่องหนึ่งตุ๊ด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 โชว์เนี่ยโชว์เนี่ยโชว์เนี่ยนี่ใบการันตีนะอันนี้นะครับเป็นใบการันตีนะครับใบการันตีคู่มือการใช้งานนะครับ โอ้โหสุดยอดซึ่งเราจะไม่อ่านกันนะครับ อันนี้เอาไปครับ ต่อไปครับ ก็จะเป็นแตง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 มีอะไรเอ่ยสายอะแดปเตอร์มีอะไรอีกครับมีอะไรอีกมีอันนี้รีโมทโอ้โหรีโมทครับมีรีโมทมีสายไฟนะครับ
ชาร์จครับชาร์จ รีโมทครับ
มีสายไฟ มีอะไรอีกโอ้ปลั๊กแบบหลายประเภทมากครับ
อันนี้ปลั๊กมาเลเซีย
ปลั๊กมาเลเซีย
นะ
สายไฟสายเคเบิล
อันนี้ปลั๊กประเทศไทย
ประเทศไทยโอ้